สวัสดีบ้า
โอเคด่านต่อไปด่านอะไรอียิปต์
โอเค นี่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 
จะต้องเล่นอีกตา
มา
อีนี่แล้วอ่ะ
เอออียิปต์นี่แหละ
ก็สองด่านนี้มันสนุกอ่ะนานานา
เอ ออียิปต์
ฉันเกลียดมัน
อียิปต์ อียิปต์กดวิศวะเกอิจิ
มาจัดลำดับกันนะคะ คุณได้สิทธิ์เริ่มเกม
เย้ ไปคนแรกไป
ทาง
มาเริ่มเล่นกันได้แล้วล่ะตาฉันล่ะ
มิสวะเกจิมิสวะเกจิได้ที่สอง คนสองชุบ
โอ้พ่อแม่นี่แบบว่าไม่ใช่เงินของชาวประชาชนแล้วเนี่ยนี่มันเงินของแบบผู้ร่ำผู้ดีมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โห
อะไรคือเงินของประชาชนไหม
แม่ง
71 ล้าน
71
อุ้ย
ดูดเงินจากเพื่อนหมดเลยนะน่าเศร้าน่าสงสารทำไมใครทำกับพวกคุณแบบนี้ฉันจะไปแก้
ก็เธอนั่นแหละ
ไม่เป็นไร Gibpuri เดี๋ยวผมเล่นเกมเพย์เดย์ไปปล้นบ้านคุณเอง
ตาฉันล่ะ
อืมมันเกี่ยวกันไหมเนี่ยคนละอย่างกันไอ้ฮาน
Gibpuri ไฮ
นี่มันเป็น
ปึ๊บ
มันคนละเรื่องเดียวกันปะวะ
คนละเรื่องเดียวกัน
ไม่นะ แต่คนละเรื่องไม่ได้
ถึง
ตกลงจะเรื่องเดียวกันหรือคนละเรื่อง
คนละเรื่องเดียวกันครับผม
จ้ะ
คนละเรื่องเดียวกัน
ทำไมกูต้อง
โซล่าก็ซื้อ
อย่าอุตส่าห์
ยังจะซื้อเนาะ
ผมนี่เจอกิโลนะครับ
แปดอ้าว
เนี่ยโซล่าก็ไปสู้กันอีกอ่ะเรียบร้อย
เยี่ยมเลย
เอาดาบกับดาบชนกันละ
พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอ่ะ
ดาบกับดาบชนกันนี่ ฟังแลดูมีออร่าหน้าไปหมด
โอ้ทำไมเราเริ่มมโนวะทำไมเราจิ้นวะดาบกับดาบชนกันเนี่ย
โอ้โห
เย้
มาจิ้นอะไรเนี่ยจะตบพี่เธอนะเฮ้ย
ที่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยก็พี่กิฟกับโซล่าอยู่ใกล้กันพี่เหรอ
ไม่ใช่ทำไมดาบกับดาบไงมันนึกภาพดาบกับดาบมันก็นึกถึง
มอง
เธอมีดาบเหรอ
ดุนกับดุนอะไรเงี้ย
โอ้ย
โอ้ยสงสัยต้องใช้คำเตือนจริงๆกันแหละ
ลายเนี่ย
อะไรหรอ
เธอมีดาบเหรอฮะคุณกิฟต์
เป็นการ
แล้วไม่มี
แล้วจะพูดอีก
เงินหมดบอแบ
อันนี้ก็ลามปามนะอย่าลามปามอย่าลามปาม
หมดฟ้าแบ
ไม่จบไม่จบ
เออชนเราอีกแล้วโซล่าไม่เอา
อันนี้ดาบกับดาบของแท้
ฉันไปตบบ้านคนอื่นอย่างเดียวเลยเฮ้ย
โซล่าทั้งคู่ยืนทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
มึง อ๋อเราต้องตีรูปหน้า
ติด
ไป
โคตรหยาบคาย
อย่าให้ผมพูดอีกเยอะกว่านี้นะ
คุณแม่งโคตรพระเอกเลยแม่ง
ตาฉันล่ะ
ต้องมาโคตร
ใจไหนเอาสตรีรูปหน้าผู้หญิงอะโหดร้าย
เอาพี่กิฟลง
อย่า
อะไรนะก่อน
พี่กิฟลงไมโล
นี่ฉันมาทำอะไรใน
ไมโล
นี่ฉันมาทำอะไรในเกมนี้
ไมโอ ไมโอไม่ใช่ไมโอไมโอ
โอเค
ไอหินพูดได้พูดได้
นี่ฉันมาทำอะไรในเกมนี้เนี่ยฉันมาบริจาคตังค์ใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทานไปคนละ 5M 5M ทุกวัน เดี๋ยวเกมบุรีก็รวยไง
อืม
นั่นไงโตล่าบอกปุ๊บได้เลยนั่นดาบชนดาบไปแล้วน่ะ
ขอบคุณค่ะโซล่า
ถูกซื้อต่อพื้นที่ผจญภัยแล้ว
อีกแล้ว
มอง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 
พลังโจมตี
อะไร
กูเดินต่อเนื่องแล้วก็ไป
อืม
<laughs> เสียตังค์ให้เขาต่อเนื่อง
เข้าคุกซะดีๆ หรือเปล่า
อะไรเลย
อ้าวคุณครูแล้วเนี่ยเอ้ย
เรา
เออคุณครูแล้วเนี่ย
Chance card
อื ม
เอ้ยถล่มแถว
เออลืมไป
<laughs>
มองคุณครูเจ็บแค้นเลยฉันน่ะ
ฉันโกรธแค้นเธอตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วไม่ต้องพูดมาก
Double
ทำไมกร มันเหมือนมีถ้วยนะมีถ้วยคุ้มกัน ยันอย่างดี
แก้มือแก้มือ
แค่มือแค่มือโอเค
อ้าว
ไม่ว่ากันไม่ว่าถือโกรธกัน
แค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่ใครเปิดอะไรวะ
อ่ะให้คุณเลือกอ่ะ เฮ้ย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 
สุดยอดไปเลย
ต่อไหม
ยูวิน
อ๋อมันเล่นได้ครั้งเดียวเดียวลืม
จะได้ครั้งเดียวไงถ้าเกิดได้สี่ก็คูณไปสี่
11
โอ้โห
เออตั๋วลดราคาด้วย
Chance card
โอ้โห
โอ้โหบาเบล
ของเออ
ทำไมไม่มีตาฉันสักทีวะ
ตาฉันล่ะ
อ้าว
54
สี่ เอออย่าซื้อพื้นที่
ไปจากพื้นที่
โอเคนี่หลอดผมนะ
เออ
มาจากพื้นที่จะมาจากใครจะมาจากใคร
ไปจากเมือง อยากให้ใครอะไร
เออ
ลองมุมมองแบบ
โอละจะพึ่ง
เออ อ่ะ
ใกล้หมดแล้ว โอ้โหโซล่าด้วย
มาโชคดีเลย
ใจดีจัดเน่จิ้นนะเนี่ย
มองเราส้นตีนรูปหน้า
มันมุกใครวะคุณโน่เคยได้ยินที่ไหน
มุกใคร อะ
ใครอีกว่าอย่าให้รู้เลย
Thank you
บอกว่าอย่าลามปามไงคุณกิฟต์
ผมมีเคียวจิโร่ครับ
Double ด้วย
ผมเนี่ยแท่งบูชาศิวลึงมาปักตรงนี้เลย
เซลลึง
อะไร
อย่าเซลลึง
บูชาศิวลึงแห่งพระเจ้าแป๊บหนึ่ง
โอ
เดี๋ยว้
ตาฉันล่ะ
หักไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีคนมาขโมย
ห่างนิดเดียวห่างนิดเดียว
โอ้
หักนิดเดียวอะไรมันพรแห่งเทพแล้วเกบุรี
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการค่ะ
เกบุรีพรแห่งเทพแล้วยา
อืม
ยาละมิกา
พรแห่งเทพ
พรแห่งเก
ทอนแห่งเทพซ่าเออเทพซ่า007
เยียบ
ยังไงวะ
โชะ
เตรียมแก้มือ
แล้วก็อัพปักแท่งศิวลึงใส่เข้าไป
พื้นที่
เซลลึงใส่เซลลึงแล้ว
แท่งศิวลึง
Double ด้วย
โซล่าไปซื้อแท่งศิวลึงเกบุรีเถอะ
ทำไมตรงนี้มันหลากสียังวะ
ดินแดนหลากสี
แถวนี้สีเยอะ
โชะ โอ้ซื้อเลย
ซื้อบ้านเราเลยเหรอโซล่านะใจเย็นก่อนนั่นไงซื้อบ้านคุณ
ตองก็
พัน
ด้วยแม่ง
ตองตองก็ตอง
triple victory
ตองตองตองเอ๊ะ
เดี๋ยวมัน triple ยังไงวะ
ไม่ยัง
เปิดแล้ว
Chance card
ไม่ triple color
เป็นเพราะว่า
มัน triple ได้ไงแกก็ดูไอ้บ้านหลังเล็กๆนี่
ไม่ฮิปเปิลแล้วล่ะ
เออ
จริงๆ
มันแค่ double นี่นะ โอ้โห ไม่ triple ละ
ตาฉันล่ะ
ฮึบ
โอ้โหกระทิงแดง
ดับเบิล
Chance
เอ้ย
อ้าว
card
ก็คงพา
เฮ้ย
ตาฉันล่ะ
ไป
พี่กิฟดูตึกใหญ่ของคุณครูดินึกถึงกระทิงแดง
เออ
ว้าฮี
มัน มันก็หมดมันก็หมดทุกคนไม่ใช่เหรอเฮ้ย
อ่า
แต่พวกเราแต่เรากระทิงเขียวกระทิงเหลืองเนี่ย
กระทิงเขียวกระทิงเหลืองเลยมีอย่างนี้เลย
มอง เขามีความแค้น
ครับ
อุ้ย
เขามีความแค้นกับเราอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก
อีกแล้วหรือเรา
ซื้อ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 
เอาพื้นที่ผจญภัยถูกซื้อไปแล้วอ่ะ
ซื้อซื้อซื้อสร้างแลนด์มาร์คเกปุรี
สร้างโบราณสถานแล้ว
ขอบคุณนะโซระ
เยี่ยม
ฉัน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  รู้สึกรอบนี้จะเป็นเมืองล้วนๆเลยไม่มีตีลงตีลิงอะไร
<laughs> ยังไม่มี
ไม่มีแล้วไม่
จะไปตีบอสไหม
อ๋อ
ไม่ตีตีทำไมบอสอีกอย่างหนึ่งไม่เคยเล่นโหมดนี้เลย
อ้าว
รอบนี้ดวงล้วนๆมา
งั้นแบบสิ่งไปก่อน
เสียเงินอีกแล้วหรือเรา
ไม่เป็นไรเคียวจิเคยเล่น
เออ
แต่โคจิโร่นายไม่เคยเล่นก็คงไม่แปลกหรอก
เอา
ใช่
อืม
เดี๋ยวจะโร่เล่นในโทรศัพท์
ล่าง ล่างมารกระทิง
มโนเฉยเลย
ละละ
แล้ว
ละอีกล่างหนึ่งทำไมพวกเราได้ยินเสียงมันด้วยปะ
เออนั่นดิ
โอ้โห
แสดงว่าคุณมีพลังจิตใจเข้มแข็งพวกคุณเลยได้ยินเสียงโคจิโร่
ใจเข้มแข็งเลย
เหรอ
Chance card
นี่กูก็มโนด้วย
ยังทำมาพูดอีก
ก่อสร้าง
อุ้ย
สร้างโบราณสถานไป
พระเจ็ด
โอ้โห ลงบ้านตัวเองเฉย
เฮ้ย
ไม่เคยตีบอสเลยป่ะ
ยอดเยี่ยมยอด ยังไงยังไง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สดแล้วมัน
โอ้โหเนี่ยพูด
โอ้โหตีบอสเลยปึ๊บ
ยัง
ยังต้องให้พังก่อน
โซล่ามาเลือกอะไรโอ้โหที่ที่โซล่าเลือก โอ้โห
ตองตองตอง
ตองตองตะดองตองตะดอง
ตอง
Triple victory โอ้โห triple จริงอันเนี่ย triple เลย
เลยครับ
โอ้โห
อืม
อืม ไม่มีตรงไหนแลนด์มาร์ค
ไม่มีอยู่แล้วแน่นอนแน่นอนอยู่แล้วครับ
ตาฉันล่ะ
ตรงเอ็ม
ไป
เหยียบที่ขี้แตก
เอ
โอ้กระเป๋าฉีก
้ยยังยังยัง
โอ้ย ไม่ยังไงยึด
ซื้อต่อ
ซื้อ
แม่ง
พื้นที่ผจญภัย
โอนเลย
ยึดด้วยเป็นไงล่ะ
แล้ว
ปักศิวลึง
จิวลึง
ปาเบล
ถือว่า
ปาเบลปาเบล
หุ้นส่วน
คุณส่วนซื้อเลย
คุณสวนด้วยเดี๋ยว เมืองตรู
ที่หนึ่งเลยอะ
อืม
คุณครูที่หนึ่งเลย
ชิบหาย
เอื้อโซละ
โซละโอ้ยแม่ง
โอ้
ของราคา
ไอสัตว์เลย
<laughs>
ยังไงก็ได้ขายเมืองอยู่ไม่กับคู่อยู่ดี
อืม
โซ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 สลาโซสลา
มามา ดีแล้วดีแล้วจ่ายมาให้เราเดี๋ยวเราจะไปปลูกบ้านให้กับคนชราอยู่
อืม
ตรงนี้เราคงก็ไม่ซื้อแหละ
คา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 คูคาคาคู
ถ้าซื้อไว้ก็ดีปลอดภัยกว่าเยอะ
อ้าวเฮ้ย
ตาฉันล่ะ
ซื้อไปซื้อไป
เก้า
แถว
โอ้
ไปไปไปโบนัสโบนัสลุมซุมซุมซุม
สี่เท่า
สี่เท่าด้วย
เออโบเบ
นั่นแหละ
เงินหมดโบเบ
สู้ที่ยาวนานจริงๆมา โอ้โห ก่อนไป
เข้าไปกันใหญ่
นี่
มองก่อนจัง
ดู ดูดูดูด
ดู
ยอดไปูเลย
เอ้ย เหมือนไส้
โอ้โหหลายกาด
ชิ
โคจิโร่ช่วยนะเนี่ย
เหรอ
อย่าซื้อเลยหนุ่มนั่นไงซื้อบ้านกูเฉย
มอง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 
มันไม่ยากมันไม่ใช่เรื่อง
Chance card
มนต์ดำ
มนต์ดำ
ง่ายที่โอจิกับโคจิโร่ร่วมมือกัน
โอ้โห
มนต์ดำ
โอ้โหเรื่องมนต์ดำแถวนี้เลย
โซล่าถึงกับมนต์ดำใส่คุณครู
ปลา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันซื้ออยู่แล้วแถวเนี้ยฉันชอบ
ตอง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 
ที่ทำเลดี
เลยดีโอ
ก่อสร้าง ตาฉันล่ะ
ปัก
้ย
ชอบฉันชอบ
เจ็บแม่ง
โอ๊ยโซล่าขอบใจมากเลยที่นายใช้ไปนะฉันแย่
ประเดิม
เจสโมลี่
อย่างน้อยฆ่าเจ้าไม่ได้ฆ่าให้คนอื่นฆ่าแทนก็ได้วะ
โซล่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โห
ได้ได้ได้พ่อหนุ่มไม่เป็นไรพ่อหนุ่มไม่เป็นไร
โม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 
อาณาจักรตัวเองอ่ะ
อาณาจักรตัวเองชัดๆอะ
โอ้โหรอดรอด
อุ้ยรอดไปได้ไงวะ
นี่ สู้สู้ สู้นี่
โอ้ย
ไปจุดเริ่มต้นโอ้โ
โอ้
ต้น
โอ้
ห
ยชิบหาย
ที่บ้านใครบ้างวะนะหลังหลายหลัง
สร้าง
อ่า
ฟาโลด
โบราณสถานแล้ว
ว้าว
เรียบร้อย
อ่า
Chance card
ไปทะเลทรายสลบ
เลทราย
ถล่มอะไรก็ถล่มไป นั่นไงถล่มแถวกูอีก
นั่นไง
ไม่เป็นไรมันก็ติดกูอยู่
เอา
1M อยู่เหมือนเดิมอะไม่เป็นไร
ฮัลโหลฮามานี
กูดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
ตาฉันล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวรอเธอได้บ้าง
ดึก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 
Chance card
โอ้โห
ไม่ติด เอ้ย
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลยค่ะ
อืม
ไม่สร้างก็ดี
นี่ขนาดที่มันไม่ค่อยจะมีนะเฮ้ย
เอาไงดีวะ
มันก็ยังเหลืออยู่ที่เดียวไม่ใช่เหรอ
งั้นก็ตรงนี้แล้วกันนะ
อย่าจะมาบอกตอนนี้อีกว่ามันเหลือที่เดียว
อะไรอะไปไม่ได้อะ
ไม่รู้
แหลกชัวร์ค้างหรือเปล่า
อ้าว อ้าวทำไมกดไปไม่ได้อะ
มันไม่ใช่หุ้นส่วนเราเดี๋ยวเราก็ซื้อ
ซื้อ
เพราะเราจะ
อ๋อต้องซื้อตรงนี้ลืมไป
สร้างโบราณสถานแล้ว
โอ้สวยงาม
โอ้โห
เออ ลืมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น
10
เอ้ยลงบ้านโซล่าหมดละเงิน
มอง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 
เสียงวะ
เสียงด้วย
มันจะซื้อกันอีกนานไหมตัวไม่มีที่อยู่
เสียงไป เสียงเว้ยเขาเรียกว่าเสียง
เสียงทีนี่
เออเราโดนจับ
ไม่มีบ้านอยู่เลยเช่าเขาไปทั่ว
เจ้า What the
โคตรใช่พ่อ
อุ้ยโดนตัวละไปดอกหนึ่ง
อะไรครับ
เฮ้ยคุณทำไปได้ไงเฮ้ยคุณเจโร่ทำไปได้ไงเนี่ยตั้งสอง
โอ้โห
มึงอันนี้ทำเลยอันนี้คนเล่นเลย
เลขสอง เออ
โอ้
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
คุณจะไปแพ้กันหรอวะ
มี
เออคุณผิดผมก็ผิดอ่ะ
อืม
เฮ้ยเหี้ยผิดที่ผิดทาง
หอคอยบาเบล
วิ่งไปแล้ว ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ยังไงเกมนี้เลยก็ไม่ซีเรียส
ยังไงแล้วก็แพ้ดีไม่ว่ากูจะพยายามแค่ไหนก็ตาม
ใช่
เฮ้ยต่อไปเล่นแบบทีมกันไหม
อืมเอาเดี๋ยว
โอ้
คนได้ที่หนึ่งกับที่สี่คู่กันนะคนที่สองกับที่สามให้คู่
ทีมนี่สำคัญ
เราสองหัวเขาหัวเดียว
กัน โอเคปะ
หนึ่งสี่
เรายอมไหมโอ้โห
เดี๋ยวยังไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้เลยใครได้ที่อะไร
การฟ้า
อุ้ย
หมายถึงจบอะจบเกมเนี้
อุ้ย
ไปมากก่อน
ย
อุ้ย ไม่ให้มันลงให้มันจบๆไปเลยล่ะ
นั่นดิ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยแลนด์มาร์ค
โซล่าแลนด์มาร์กเลยเหรอ
จะมีเขาสักทีหนึ่ง
บัก
อุ้ย อุ้ย
เล่นอุ้ย
ขอบคุณนี่เขาเป็นหุ้นส่วนเรา
ไม่ซื้อไม่ซื้อเงินไม่มีซื้อไม่ได้ด้วย ดีมาก
ใช้การป้องกันดีไหมนะ
เคลลี่ซื้อเลย
เงินอีกแล้วหรือ
มีอยู่แค่นั้นยังปล้น
ซื้อเลยมันที่ทำเลดีไง
ซื้อต่อพื้นที่ผจญภัยแล้ว
ขอโทษนะโซละ
โอ้แต่โซล่าไม่ต้องบอกก็ได้
บัก
อย่า
ที่ทำเลมัน
บัก
ทำรถผ่านแบบนิวคุงไม่เอา
ดีเกินไป
เอาละเอาละโอเคโอเค
นี่ไง
แต่
นี่ไง
นี่ไงที่สี่
ล้มเลย
นี่ไงละที่สี่
ขอบใจมากขอบใจมากพ่อหนุ่มสุดท้ายก็ได้สักที
ก็ตายเหมือนเดิม
เงินที่ต้องการ
เราต้องจ้องที่หนึ่งนะเพราะว่าทีมเพราะว่ารอบต่อไปอ่ะเราต้องคู่กับที่หนึ่ง
อ่ะ
โอเคโอเค
เรา จะอะไรนะทำเหมือนกับเมื่อกี้
ทำไมเมื่อกี้
เดี๋ยวพี่จะที่หนึ่งให้ได้ก่อนจัง
พี่จ๋า ต้อง
เพื่อให้คุณครูกับโซล่าเขาตุ๋ยกันในรอบต่อไป
ว่าอันนี้
อ๋อ
โอ้ ไม่แน่นะดู feel ก่อนดู feel ก่อน
โอ้เมืองที่ต้องการได้เลยค่ะ
ก็ยังไง
เออเออ
ใช่ไหม
ดูจากทรงโซล่าโซล่าเล่นไม่เป็นแต่พี่คิดว่าโอเคอยู่แต่โซล่าตัง
สร้างโบราณสถานแล้ว
มัน
เยอะ
มาเฮ้ยการต่อสู้
ไม่ตัดเองดูไม่ออกอะ
โซล่าแม่งตังเยอะชะมัดญาติ
ถ้าเป็นแทงบอลนี้ก็ไม่รู้จะเอาทีมไหนดี
เฮ้ย
ดี ไปแท็กม้าดีกว่านะ
ฮึบ
เอ้แทงมาง่ายกว่า
นี่พวกแกทำอะไรกันเนี่ยฮะ
พอเหอะพอเหอะ
สนุกอ่ะ
กำลังใช้สมาธิกันอยู่พูดอะไรงงง
โอ้โห
ไปกัน
โอ้ยผ่ายสร้างเป็นยอดเลย
เอาโอ้เดี๋ยวนะ
ต้องกำจัดคุณครู
เออ
พูดตรงไปเปล่า
ไม่ตรงอะ
ตาฉันล่ะ
เข้าเต็มๆเลย
มอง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 รู้สึกไม่ได้อัญเชิญสัตว์ออกมาแล้วเนี่ย
ใช้การป้องกันดีไหม
นี่ไง
ตกลงนี่เราแค่เกมเศรษฐีหรือเรามา
แข่งบอล
เปิดทอล์กคุยกัน
ไปเดี๋ยว
เอาพื้นที่ผจญภัยถูกซื้อไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย อย่าซื้อทำไมอ่ะ โหดร้ายอ่ะ
ก็อยากได้อ่ะ
ว้าใจร้ายอ่ะ
อุ้ย
โอ้
ใช้การ
โห
นะ
ไม่เกี่ยวครับ
ว่าไม่
ใคร
ไม่เกี่ยว
รอด
แม่งเลย
ใช้การป้องกัน
อุ้ย
โอ้ย
สายด้วยเป็นไงล่ะ
อุ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
บ้านตัวเองเรียก
ก็ลงที่ตัวเอง
มาไหมโซล่า
มาสลัมมา
มาดูบ้านตัวเอง
โอ้โหดูฟันเฟง
โซล่าแม่งเหยียบเท้าแล้วเดินจากไปเร็วมาก
เก๋าอ่ะ
มีดูดิโซล่ามีที่ที่เดียวโคตรเก่าอ่ะโคตรเก่าเออคนเราไม่
อย่าจะพูดอยู่นี่เลย
รักดีแล้วดีแล้ว เอาเลสวยป่ะ
เออว่าโซล่าแม่งเงินเยอะแต่มีที่ที่เดียวโคตรเก๋าเลย
วันนี้โคตรจะหมดระยะประชิดเลย
ตาฉันล่ะ
โอ้ย
โอ้โห
โอ๊
ครับเกม
จ้า
มากจ้าน่ารัก
การนางฟ้า
มีอยู่ที่เดียวมีที่เดียวในชีวิตเนี่ย
เท่าไหร่วะ โอ้ย 2M แน่ ลุงงี้ยอมใช้ตังค์กับโซล่าดีกว่า
มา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 น้องสาว
คิดหนักเลยคิดหนักเลยตอนนี้
No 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 no
กู
ดูเลย
no
วิ่งเงิน
โอ้โห
ไม่เป็นไรอะไรยังเหลืออีกเยอะโซล่ามัน 7M
โอ้ย
ตามไปก็ได้
มัมมี่มัมมี่โผล่จำได้ มัมมี่
เดี๋ยวดูกัน
อืม
ดูมัมมี่
มัมมี่ไหมมัมมี่มัมมี่นั่นไงใช่จริงๆด้วย
ตีมัน
ทำไมมัมมี่หน้าตาคุ้น
เออ
ไม่ใช่ตัวในคิงดอมฮาร์ทแล้วกันล่ะตัวละไอฮาร์ดเลยอะ ฮาร์ดเลยมันไม่พามัน พากอด
ๆจริงจะบอกไอตัวใน Kingdom Hearts มันผอมกว่านี้นะ
นายอย่าเพิ่งเปลี่ยนเกมนี่มันเกมอะไร
เออนี่มัน
นั่นดิ
คนละเกมเดียวกันเลย
อ้าวก็ใครมันเปิดเรื่องอะ
น้องก็มันคนละเกมเดียวกันน่ะ
ตกลงจะคนละเกมหรือจะเกมเดียวกันจ้ะ
คนละเกมเดียวกัน
อุ้ย
อุ้ยตกใจที่ตัวเองลืม
มาขี้อะไร
สร้างโบราณสถานแล้ว
มา มาลงดิมา
อี
เอานี่มันหลอดพี่ภูมินี่มัน
อ้าว
เดี๋ยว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 
โซล่ามาตกไหนมาตก
โซล่าตกบ้านเราเลย
โถ่เอ้ยไปตกบ้านกูทำไม
ซื้อ
ตอนในสุดก็มีบ้านเพิ่ม
หลังจากเสามานะ
เย้ ได้แล้วเรียบร้อยอีที่เราต้องการ
ก่อสร้าง
อุ้ย
ตกทีนี่โอ้โห หมดกระเป๋าแน่
จะล้มละลายไปแล้ว มาทีนี้เหลือศึกเรากับนายแล้ว
ที่สามนะชี้ โอ้ยให้สองคนนั้นตุ๋ยเลย นี่คือศึกชิง Gibpuri และศึกชิงก้อนจัง
ไม่เกี่ยวกัน
เกี่ยวกันเหรอ
สองคนนี้อ๋อเออก้อนจังเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมสองปล่อยสองคนนี้เขาตุ๋ยกันไปอยู่ในกระดาน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการค่ะ
เออใช่ใช่ใช่
โซล่ามา 11M
เขากำลังเล่นวิ่งไล่จับแห่งรักกันอยู่
โซล่า 11M โซล่า
ถ้าจะทำยังไงให้ชนะฟ้า
โซล่าบอกอ้าวโซล่าได้พายุไต้ฝุ่น
ชนะอยู่แล้วซื้อไป แม่งไปพัดบ้านเราอีกที่ผายหลายกาดมาก
แล้วทำไมนายไปพัดหลังนั้นวะ
ไม่
จะมีอยู่หลังเดียวอ่ะ
อ๋อหลังแลนด์มาร์คพักไม่ได้ใช่ไหม
มีอยู่ร้านเดียวที่เป็นแลนด์มาร์ค
คุณครูชนะ
มามามา
โอ้
โซล่ายังอยู่
โซล่าบอกไม่อยากเข้าใกล้ กูบอกมาให้ตุ๋ยซะดีนะจ๊ะ
ไหนอะไร
ผมก็คิดอย่างนั้นนะ
ที่รักโหดูคุณครูถือดิดิวโดสองอัน
เฮ้ยยังลงที่บ้านเราอยู่
โอ้
โอ้
โซล่าหนีแล้วโซล่าหนีแล้วอะ
ยโชคดีไป
ดูสายกระดูก
หาย แม่ง
เออมี
ลงที่ดีมาก
โซล่าโดนล็อกแล้วค่ะคุณครูจะไปหาได้หรือไม่อ๋อคุณครูบอกตามมาติดๆแล้ว
มองเกมบุรีทำไมกลายเป็นเรื่องอะไรไปแล้วตำนานรักแห่งเกย์ไง
เออใช่ใช่ โซล่าไปแล้วหนีหนีหนี
โอ้โห สู้สู้สู้ยังไงเท่าไหร่เท่าไหร่
มัม ทำไมมันไม่ มันเดินแสงบนเป้า
ยิงฉันเลือกแกแล้วนะปิกาจู ยิงทันทีเลย
ไม่ใช่
ปิกาจูครับ
มันตัวมัมมี่
เหรอ
ไม่ใช่อินเซน
โอ้โหดู
โซล่าปล่อยลำแสงแห่งเกย์อ่ะพุ่งใส่เข้าไป
ไม่ใช่ละ
มุงมิงไหมลำแสงมุงมิงไหม
อะไรเฮ้ยลำแสงมุ้งมิ้งมันต้องของนิวคุงนั่น
อุ้ย
อ่ะคุณครูบอกมาแล้วมาขอตุ๋ยเยอะๆมาชิดแล้วโอ้โอ้ดาบชนกันโอ้
มา ตาโต
โอ้
อะไรวะเนี่ย
น่ากลัวสัส
ดาบชนดาบช้างชนช้างอ่ะ โอ้เอาแล้วค่ะ
ไม่นะเอาตาม
ใช่ใช่
เอาแล้วค่ะ
เกมที่เป็นคนแบบนี้นะครับอย่าว่าอะไรเลยนะไม่เป็นไรอะไรคนบ้าอย่าถือสาคนเมาจริงๆพี่เข้าใจพี่เข้าใจ
โอ้โอ้ อะไรฉันแค่
นี่แหละคน
โดยคัน
กิน
ดังมักจะเบอร์หน้าเอออย่างเงี้ยแหละ
โอ้
คนดังๆนะเออเออโคตรเจ็บ
เอาโซล่าตกบ้านตัวเองแล้วค่ะก่อสร้างแล้วเรือนหอของคุณครูและโซล่า
ก่อสร้าง
มันไม่ใช่แล้วเฮ้ย
ได้เรือนหอแล้วคุณครูบอกจะรีบบินไปหารักของเราสองคนอะไรเงี้ย เอาโซล่าจ่ายค่ามั่นสินสอดให้คุณครูแล้วค่ะโอ้โห
ซื้ออีกทำไมครับเปลืองตังค์
ก่อสร้าง
เอาซื้อทำไมวะ
เฮ้ย ทำไมไม่ซื้อปราสาทตรงนี้ว่าจะได้ดัก
นายซื้อทำไมเนี่ย
เดี๋ยวโซล่าไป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 
เลย
นายชนะได้โดยไม่ต้องซื้อเลยเนี่ยปะโถ
ดีแล้วให้มันฉลาด
ตัว
อ้าวสรุปคือผมได้อยู่กับคุณครูสินะ
โอ้
เยี่ยม
สุดยอด
ต่อไป